ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาได้มีการจัดงานที่มีชื่อว่า TwitchCon ซึ่งเป็นงานที่สตรีมเมอร์และแฟนทั่วโลก ต่างก็มารวมตัวกันเพื่อพบปะและพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน อาจจะถือได้ว่านี่เป็นหนึ่งในงานรวมตัวของสตรีมเมอร์และแฟนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ ซึ่งภายในงานนี้เองมันก็ได้เกิดเป็นประเด็น และเรื่องราวดราม่ามากมายให้ตามเผือกกันอีกแล้ว เรื่องราวดราม่าในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยดีกว่าครับ TwitchCon นั้นถือได้ว่าเป็นการรวมตัวกันของ community สตรีมมิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นที่จับตามองในทุกๆปี ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงคนที่มีความคิดและพฤติกรรมที่แตกต่างจากชาวบ้านปะปนเข้ามาในงานในครั้งนี้ด้วยอยู่แล้ว และคนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในงานในปีนี้ก็คือพฤติกรรมสุดวายป่วงและสร้างความไม่สบายจากคนอื่นๆ นั่นก็คือสตรีมเมอร์จากแพลตฟอร์ม Kick ที่มีชื่อว่า DBR 666 ซึ่งเรื่องราวของพี่แกเนี่ยก็เข้าขั้นทำให้สตรีมเมอร์รายอื่นถึงกับต้องวิ่งหนีพี่แกกันเลยทีเดียว เหตุการณ์แรกมันก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อตอนที่พี่ DBR ของเราเนี่ยเพิ่งมาถึงสถานที่จัดงานและได้บังเอิญไปพบกับสตรีมเมอร์ชื่อดังระดับแนวหน้าอย่าง XQC ที่บริเวณนอกสถานที่จัดงาน เขาก็เลยเข้าไปทักทาย XQC จากนั้นก็เริ่มมีการใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม แถมยังพยายามก่อกวนเขาอยู่บ่อยๆอีกด้วย ท่ามกลางผู้คนจำนวนมากที่ได้เห็นเหตุการณ์ในครั้งนี้ การกระทำของ DBR ได้สร้างความตกใจและงุนงงให้กับผู้คนที่อยู่ภายในพื้นที่ดังกล่าว เมื่อตัวของ DBR มีการทำท่าทางไม่เหมาะสม และคอยตามติด XQC อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ XQC เองก็กำลังพยายามจะหนีออกไปสถานการณ์ที่น่าอึดอัดในครั้งนี้ เพราะอีกฝ่ายก็พูดจ้อไม่หยุดและใช้คำพูดได้น่ารำคาญอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการกระทำของ DBR ในครั้งนี้มันก็ได้ถูกวิจารณ์อย่างหนักในชุมชนออนไลน์และถูกแชร์ออกไปอย่างรวดเร็ว ยังไม่พอเพราะว่าวีรกรรมของชายคนนี้มันไม่ได้จบลงเพียงแค่เท่านี้นะสิครับ เพราะพี่แกยังได้มีการเข้าไปลงมือก่อกวนสตรีมเมอร์คนอื่นภายในงาน และผู้โชคดีรายถัดไปที่ตกเป็นเป้าหมายของพี่แกก็คือสตรีมเมอร์ชื่อดังอย่าง NM Polom ที่กำลังสตรีมร่วมกับสตรีมเมอร์อีกคนหนึ่งภายในงานที่มีชื่อว่า Wake Wider ซึ่งทั้งสองคนก็ถือได้ว่าเป็นคนดังในวงการสตรีมเมอร์กันทั้งคู่ เรื่องราวเนี่ยมันก็มีอยู่ว่าในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกับแฟนอยู่จู่ๆพี่ DBR ของเราก็โผล่เข้ามาไม่ปี่ไม่ขลุ่ยพร้อมกับกล้องคู่ใจของเขา แถมการแต่งตัวของพี่แกเนี่ยก็ทำให้ตรง NM และก็ Wake Wider รู้สึกประหลาดใจอยู่พอสมควร เพราะพี่แกมาในชุดเดรสลายดอกไม้สีส้ม และผมสีเขียวที่แค่มองก็จะดูได้เลยว่าเด่นมาก ซึ่ง DBR ก็ได้เข้ามาร่วมทักทาย และพูดคุยกับสตรีมเมอร์ทั้งสองคนอย่างสนิทสนม ดูเหมือนว่าเขานั้นจะดีใจมากที่ได้เจอกับ NM และก็ Wake Wider ยังไงก็ตามในระหว่างการพูดคุยกันของทั้ง 3 คน จู่ๆพี่ DBR ของเราก็ได้ทำการแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ ด้วยการเข้ามาจูบหน้าผากแล้วก็เข้าไปกอด จากนั้นก็ทำการเลียหน้าอกของพี่ NM แบบโคตรจะไม่เกรงใจแม้แต่นิดเดียว ถึงแม้ว่า NM จะพยายามหยุดการกระทำดังกล่าวพี่แกแล้วก็ตาม แต่ DBR ก็ยังคงทำพฤติกรรมแบบนี้ต่อไป ซึ่งพี่เวกของเราเองเนี่ยก็โดนด้วยเหมือนกัน เพราะ DBR ได้เข้ามาจับมือกับเขาและก้มลงไปจูบที่หลังมือ ก่อนจะเลียมือของเขาเฉยเลย ซึ่งผลนั้นก็คือทำให้ตัวของ NM และก็เวกไวเดอร์นั้นต้องรีบหนีออกไปสถานการณ์ดังกล่าว และหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ได้มีงานรายงานว่าการรักษาความปลอดภัยในงานได้เข้ามาจัดการและทำการรวบพี่ DBR ออกไปจากงาน ซึ่งระหว่างที่กำลังถูกรวบออกไปนั้น พี่แกก็แสดงความไม่พอใจที่ตัวเองถูกไล่ออกจากงานแถมเขายังกล่าวอ้างว่าตัวเองนั้นกำลังถูกเลือกปฏิบัติ เนื่องจากเขาใส่ชุดเดรสมาร่วมงานในครั้งนี้ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนที่ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเข้าใจกันดีแล้วว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแต่งกายของชายคนนี้เลยแม้แต่นิดเดียว แต่มันเกิดจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของเขาที่มีต่อคนอื่นในพื้นที่สาธารณะต่างหากจากเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่า NM จะถูกคุกคามอย่างอุกอาจจากฝีมือของ DBR แต่เขาก็ได้บอกกับทุกคนว่าเขาโอเค และไม่รู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นก็ตาม เขาก็ทำการโพสต์ข้อความลงแพลตฟอร์ม X ส่วนตัวของเขาในเวลาต่อมาว่า นี่มันแปลกสุดๆเลยนะ เพราะงั้นก็อย่าหาทำอะไรแบบนี้อีกเลยเถอะถือว่าเขาขอร้องก็ได้ ถ้าเองไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ก็ไปคุยกับใครสักคน หรือไม่ก็อยู่บ้านไปเถอะเท่าที่ฟังดูก็จะรู้ว่า PNM เนี่ยก็ยังรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะบอกไม่เป็นไรและรู้สึกไม่ติดใจ แต่ทางฝั่งของชุมชนสตรีมเมอร์และเหล่าผู้ติดตามของ NM นั้น ยังคงมีความรู้สึกกังวล และได้ออกมาเรียกร้องให้ทางผู้จัดงาน มีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้น ในการจัดการรับมือกับเหตุการณ์แบบนี้ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต เรียกได้ว่านี่ถือเป็นหนึ่งในประเด็นที่มีคนให้ความสนใจกันเยอะมากมาดูประเด็นถัดไปที่เกี่ยวข้องกับภายในงานนี้ และมีความน่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือการทะเลาะกันระหว่างสตรีมเมอร์2คน ที่มีชื่อว่าเทอร์เบสกี้และชูวี่ที่ต้องบอกก่อนเลยว่าเคสนี้ถือว่าเดือดเอาเรื่อง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมา ขณะที่โชวี่นั้นกำลัง stream ผ่านแพลตฟอร์ม Kick ของตัวเอง และกำลังเดินออกไปจากสถานที่จัดงาน TwitchCon ซึ่งเหตุการณ์มันก็เริ่มต้นขึ้นมาจากการที่โชวี่และก็เทิร์ฟสกี้ได้เกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรง ซึ่งดูเหมือนว่าสาเหตุของการทะเลาะกันในครั้งนี้ระหว่างทั้งสองคน ก็น่าจะมาจากการทะเลาะกันก่อนหน้านี้ระหว่างโชวี่และเพื่อนของเพิร์สกี้นั่นเอง ในขณะที่ทั้งสองคนได้มีการโต้เถียงกันอยู่สักพัก จนตัวของโชวี่หันหลังกลับและกำลังเดินออกไปจากงาน เหตุการณ์กลับยิ่งรุนแรงมากยิ่งขึ้น ด้วยการกระทำที่เดือดเลือดหน้าของเทิร์ฟสกี้ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้โชวี่ตกใจและรู้สึกโกรธมาก แต่หลังจากโต้เถียงกันไปกันมาคำพูดที่รุนแรงกันอยู่สักพัก ก็ที่สองคนจะแยกย้ายกันไปคนละทาง ไม่มีใครซัดหมัดเปิดใส่ใครก่อน ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ถึงอย่างนั้นการกระทำของเทิร์ฟสกี้ที่ไปทำการผลักโชวี่นั้นก็ถือได้ว่ารุนแรงและเสี่ยงอันตรายมาก ดังนั้นโชวี่ก็เลยไม่คิดที่จะปล่อยให้เรื่องนี้มันจบลงไปเงียบๆ สิ่งที่ตามมาก็คือโชวี่ได้เข้าไปติดต่อแจ้งความกับตำรวจ และยื่นฟ้องร้องต่อเทิร์ฟสกี้ในข้อหาพยายามทำร้ายร่างกาย นอกจากนี้โชวี่ก็ยังได้มีการออกมาโพสต์ข้อความแพลตฟอร์ม X ส่วนตัวของเขา โดยเน้นย้ำถึงความรุนแรงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และการที่เทิร์ฟสกี้อาจจะต้องได้รับโทษทางกฎหมายอย่างรุนแรงอีกด้วย เพราะว่าเขามีหลักฐานทั้งหมด และพฤติกรรมที่อีกฝ่ายนั้นเข้าข่ายว่าต้องการทำร้ายร่างกายให้ถึงชีวิต พร้อมกับเยาะเย้ยอีกฝ่ายด้วยความสะใจแม่ก็ถือได้ว่าเป็นการโต้กลับที่ได้ผลเอาเรื่องเลยล่ะครับไม่มีใครต้องเจ็บตัวตำรวจมาเคลียร์เองจบๆไปฟังมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าในงาน TwitchCon ในครั้งนี้เกิดเรื่องราวมากมายขนาดไหนด้วยพฤติกรรมต่างๆของสตรีมเมอร์มันก็ทำให้ชาวเน็ตยังคงตั้งคำถามถึงการจัดการและมาตรการของแพลตฟอร์ม Kick ที่ดูเหมือนจะยังไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของสตรีมเมอร์ในงานใหญ่ๆได้หลายคนตั้งคำถามเกี่ยวกับมาตรการการจัดการของ Kick และความสามารถในการควบคุมพฤติกรรมของสตรีมเมอร์ที่เข้ามาร่วมงานโดยการไลฟ์ IRL และออกไปก่อกวนชาวบ้านซึ่งความไม่พอใจที่เกิดขึ้นกับพฤติกรรมสุดวายป่วงของสตรีมเมอร์พวกนี้มันก็ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ในหมู่ของผู้เข้าร่วมงานเท่านั้นแต่เหล่ายูทูบเบอร์และสตรีมเมอร์ชื่อดังหลายคนก็ได้ออกมา call out เกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันซึ่งเรื่องก็ดูเหมือนจะใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆจนถึงขั้นที่พวกเขาสามารถดึง CEO ของแพลตฟอร์ม Kick อย่างเอ็ดเวิร์ด คราเวนให้ลงมาพูดถึงด้วยตัวเองเลยทีเดียว CEO ของ Kick ได้มีการโพสต์ข้อความในแพลตฟอร์ม X ด้วยการบอกว่า TwitchCon เป็นงานที่ยอดเยี่ยมและ Kick เองก็รู้สึกขอบคุณที่ได้รับโอกาสในการมีส่วนร่วมกับงานนี้แต่เขาเองก็ยอมรับว่าการกระทำของสตรีมเมอร์บางคนภายในงานกลับทำให้ชุมชนของพวกเขาดูแย่และพวกเขาก็ได้ทำการระงับบัญชีของผู้ที่ละเมิดนโยบายการสตรีม IRL ของแพลตฟอร์มไปแล้วพร้อมกับเสริมเพิ่มเติมว่า Kick นั้นกำลังดำเนินการตรวจสอบเงื่อนไขและทำการปรับปรุงอะไรหลายอย่างเพื่อให้ออกมาดียิ่งขึ้นในการจัดการกับการเข้าร่วมงาน IRL ของสตรีมเมอร์ในอนาคตเกี่ยวกับประเด็นนี้ทาง PXQC ของเราซึ่งเป็นหนึ่งในเหยื่อของความวุ่นวายในงาน TwitchCon ก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นที่กำลังร้อนแรงอยู่โดย XQC นั้นถึงแม้ว่าตัวของเขาจะเป็นสตรีมเมอร์แพลตฟอร์ม Kick อยู่ด้วยก็จริงแต่นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะโอเคกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในงานและเขายังเรียกร้องให้มีบทลงโทษที่แท้จริงสำหรับเหล่าสตรีมเมอร์เจ้าปัญหาที่น่าจะมาจาก Kick และชื่นชอบที่จะสร้างความวุ่นวายภายในงานครั้งนี้อีกด้วยเพราะเขาเชื่อว่าการที่ Kick ได้ระงับบัญชีของสตรีมเมอร์ทำผิดไปนั้นมันยังไม่เพียงพอและเขาก็ยังเน้นย้ำว่าการแบนนั้นไม่สามารถแก้ไขปัญหาหรือทำให้คนเหล่านี้รู้สึกสำนึกผิดได้อย่างแน่นอนนอกจากนี้ XQC ยังเสริมเพิ่มเติมว่าตำรวจก็ควรที่ถูกเรียกเข้ามาจัดการกับสถานการณ์รุนแรงแบบนี้ด้วยเหมือนกันที่นี้เนี่ยเรามาดูสถานการณ์ของฝั่ง DBR กันบ้างเพราะหลังจากที่เขาได้สร้างความวุ่นวายภายในงาน TwitchCon ตอนนี้บัญชีของพี่แกแพลตฟอร์ม Kick เนี่ยก็ได้ถูกลงดาบจนโดนแบนเป็นที่เรียบร้อยแต่ตัวของ DBR ก็ไม่ได้นิ่งเฉยโดยเมื่อวันที่ 23 กันยายนเขาก็ได้มีการออกพูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบนแพลตฟอร์ม X โดยพี่แกก็ยอมรับว่าได้ถูก Kick แบนจริงๆแต่ถึงอย่างนั้นพี่แกก็ยังเน้นย้ำว่าไม่ว่าจะเป็นการกระทำของเขามันจะเป็นยังไงแต่มันก็ไม่ได้แสดงให้ถึงภาพรวมของแพลตฟอร์ม Kick เลยแม้แต่นิดเดียว DBR กล่าวใน X ส่วนตัวของเขาว่าเขานั้นเป็นเพียงแค่คนคนหนึ่งการกระทำของเขาไม่ว่าจะถูกหรือผิดมันก็ไม่สามารถเอามาเป็นตัวแทนของ Kick ได้โดยรวมหรอกนะ นอกจากนี้เขายังเสริมเพิ่มเติมด้วยว่า ถ้าหากเขาสามารถกลับมาใช้งานโซเชียลมีเดียได้อีกครั้งในอนาคต เขาก็จะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น นอกจากนี้ดีบียาก็ยังมีการเอ่ยปากปกป้องแพลตฟอร์ม Kick โดยการบอกว่ายังมีสตรีมเมอร์อีกมากมายหลายคนที่มีนิสัยดีและน่ารักมากๆอยู่แพลตฟอร์มนี้ แต่ก็ดูเหมือนว่าผู้คนจะรอคอยเพียงแค่ให้สตรีมเมอร์จาก Kick ทำสิ่งที่ผิดพลาดเพื่อที่จะได้โทษแพลตฟอร์มนี้ได้นั่นเอง ซึ่งก็คงต้องรอดูกันต่อไปละครับว่าสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร และเพื่อนๆ มีความคิดเห็นกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ